สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นนะครับ ผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นฉลองอายุครบร้อยปีนะครับ ผมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมผู้สร้างก็จะเป็นศิษย์เอกพระรามนะครับ ผมเป็นผู้จัดสร้างนะครับ นี่นะครับ เหรียญเป็นเหรียญเสมานะครับ ผมเหรียญเสมาตรงนี้ผมได้มาทั้งหมดนะครับ มีที่ผมทั้งหมดอยู่อ่าสามสามหกเจ็ดแปดเหรียญนะครับ มีทั้งหมดแปดเหรียญนะนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ผมนี่นะครับเหรียญแรกนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะนี่เหรียญแรกนะครับ ผมเดี๋ยวเราเปิดดูทุกเหรียญก่อนนะครับ ทุกเหรียญที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ก็จะมีแบ่งให้พี่ๆด้วยนะครับ ถ้าเผื่อสนใจนะครับ ผมเหรียญราคาไม่ไม่สูงนะครับ เหรียญราคาหลักร้อยนะครับ ผมปลุกเสกหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ผมก็คือเป็นรับประกันพระแท้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ผมผมไม่ใช่เซียนพระนะ แล้วก็ไม่ได้อ่ามีร้านขายพระอะไรนะครับ ผมแค่อ่าเป็นคนที่แบบชอบเช่าเฉยๆนะครับ ก็เลยมีมีเก็บอย่างละสี่ห้าสี่ห้าเหรียญนะครับ ผมนี่นะครับ ตัวอย่างเหรียญนะครับนี่ที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกนะครับ ผมเหรียญแรกนะฮะเหรียญแรกนะครับนี่ฮะจะเป็นเหรียญเสมานะครับลงยาเขียวนะครับ ผมนี่ครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเหรียญเสมาลงยาเขียวนะครับนี่ฮะดูองค์หลวงพ่อนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อยืนถือไม้เท้านะครับ ชี้มือนะครับ ผมนี่นะครับ ชี้นิ้วนะครับเหมือนกับที่หลวงพ่อเคยทำนะครับชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าเวลาใครไปหาหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็จะชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าขอให้มึงรวยประมาณนี้นะครับ ผมขอให้มึงรวยประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อถือไม้เท้านะครับ นี่นะครับเอเลข code number เพื่อนๆเห็นไหมเลขโค้ดอ้อเลขโค้ดอยู่ข้างล่างนะครับเลขโค้ดสองสองสี่ศูนย์นะครับนี่ครับรูปหลวงพ่อนะครับผมนี่ทรงเหรียญนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เหรียญพิเศษมานะก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ ผมก็กว่าจะได้เนื้อเงินมาก็ก็ก็เช่ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมเยอะเหมือนกันนะแปดเก้าเหรียญเลยนะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญลงยาเขียวนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ ผมนี่นะครับเหรียญต่อไปนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นหน้านวะนะครับเหรียญนวะนะครับ ผมนี่ครับลงยาจีวรนะครับ ผมด้านหลังลงยามัตตพิษเต็มสูบนะครับ เห็นไหมครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสวยมากนะครับ ผมนี่ครับ มีอยู่เหรียญเดียวนะครับเนี่ยผมมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับลงยามัตตพิษดูหน้าหลวงพ่อนะครับลงยาจีวรด้วยนะครับ ผมยกซุ้มเขียวนะครับ ผมกนกข้างขาวนะครับนี่ฮะ มีแต่เหรียญสวยๆนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับลงยาแดงครับคล้ายๆเหรียญเมื่อกี้นะ คล้ายๆเหรียญเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ลงยาเขียวนะครับอันนี้ลงยาแดงนะครับยกซุ้มเขียวขอบน้ำเงินนะครับผม เนี่ยครับเลขโค้ดก็หนึ่งโอ้โหเลขโค้ดดูครับ เลขโค้ดหนึ่งสองสามนะครับเลขโค้ดเรียงนะครับหนึ่งสองสามนะ เลขโค้ดเรียงอันนี้นี้เลขโค้ดอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมดูใกล้กันเลขโค้ด เลขโค้ดหนึ่งสองนะครับโอ้โหมองแทบไม่เห็นเลยฮะอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ตรงเท้าหลวงพ่อนะครับ เลขโค้ดหนึ่งสองนะครับ นี่เนื้อปีกเครื่องบินนะครับผม เนื้อปีกเครื่องบินนะครับองค์ทองเหลืองนะครับด้านหลังนะครับโอ้โหลงยาลงยาทั้งองค์ด้านหน้านะครับแล้วก็องค์ด้านหลังด้วยนะครับผม เลขโค้ดสองหลักนะครับ ห้าสิบ สี่สิบห้าหรือห้าสิบห้าเนี่ย น่าจะสี่สิบห้านะครับเลขโค้ดนะน่าจะสี่สิบห้าครับลงยาหน้าหลังนะครับเป็นงานหน้ากากด้วยนะครับเนี่ยลงยาหน้าหลังนะครับสวยมากนะครับ เหรียญนี้จะเป็นทองเหลืองพ่น ยิงทรายนะ นี่ครับเลขโค้ดเก้าศูนย์นะครับเหรียญไม่เหรียญสวยๆนะครับผม เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักมาได้นะเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับสามารถทักเข้ามา ได้นะครับถ้าเผื่อสนใจอยากจะแบ่งปันนะครับหรืออยากจะเช่านะครับ นี่ฮะ ดูลงยาจีวรนะครับ จมูกสวยนะครับผมเลขโค้ดน้อยๆนะครับเพราะสร้างน้อยนะครับผมอันนี้เลขโค้ดสอง สองหกนะครับในรูปหลวงพ่อนะครับ ลงยาจีวรดูจมูกนะครับ จมูกสวยกระหนกนะครับผมกระหนกเขียวนะครับลงยาเขียวตรงกระหนกนะครับแล้วก็ยกซุ้มแดงนะครับ นี่ครับ เหรียญนะฮะ นี่จะเป็นเนื้อนาคน่าจะเป็นเนื้อ เหมือนเนื้อประกบเลยนะเพื่อนๆใช่ไหมเหมือนเนื้อประกบเลยนะองค์นี้ นะครับ เนื้อประกบเลยนะครับสวยมากเลขโค้ดสอง สองหกสองหกสี่นะครับ โรงเรียนหลวงพ่อนะครับ จัดสร้างน้อยนะครับแล้วก็มีอันนี้ไฮไลท์นะครับอันนี้ผมเก็บไว้นะครับว่าจะเอาไป ใส่กรอบนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ดูการลงยานะครับอันนี้ผมจะเก็บผมผมเก็บไว้นะเหรียญนี้ เพราะมีแค่เหรียญเดียวนะครับที่เป็นเนื้อเงินนะครับ เลขโค้ดนะครับเลขโค้ด number หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะ แล้วดูเหรียญผมให้ดูเหรียญจริงนะครับ เดี๋ยวผมแกะเหรียญจริงให้ดูครับ ดูงานเหรียญจริงดูจมูกนะครับ ดูจมูกของพ่อครับ ดูลงยานะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ ขอบแดงนะครับ ผมยกซุ้มเขียวนะครับ เนี่ยกระหนกนะครับ กระหนกแดงนะครับ ผม เนี่ยดูใกล้ๆนะครับ เหรียญลงยาครับ ถ้าด้านหลังนี่ถ้าลงยาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับ ผม นี่รูปหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อชี้นิ้วนะครับ กูให้เมืองรวยนะครับ ผม ลงยาจีวรนะครับจมูกร้อยนะครับ ผม นี่ครับ เหรียญจริงก็สวยมากนะครับ ผมสวยมากเลยนะครับ เหรียญเสมานะครับ ทีมงานจัดสร้างศิษย์เอกพระรามนะครับ ผมจัดสร้างนะครับ ฉลองอายุครบร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผม นี่ครับสวยมากนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เหรียญที่เหลือเนี่ยผมก็แบ่งปล่อยนะครับ ผมใครสนใจก็สามารถทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ผมราคาไม่แพงนะครับ แบ่งเช่าราคาหลักร้อยตามเนื้อนะครับ ผมตามเนื้อส่วนเนื้อเงินเนี่ยผมก็จะเก็บไว้นะครับ ผม เนื้อเงินผมก็จะเก็บไว้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผม